สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชัยลำเพลิน Official มื้อมื้อนี้ได้ยินข่าวว่านางยักษ์มาพี่น้องได้ยินข่าวว่านางยักษ์มากำลังจะเดินไปหานางยักษ์ โอ้ สุดยอดมากเลย
โอ้เอาบากกันไปแล้วซะก่อนสิ
โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้ป้าดลูกสาวมา
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงมั่ง สูสีกันแล้วนี่
ซูสีสีผิวเหรอคะ
หุ่น เออสูหุ่นสูสี
สีผิว
เป็นยังไงมั่ง
ค่ะคอนเสิร์ตที่ผ่านมาบอกค่ะ
เออ เป็นไงมั่งกระแสตอบรับ
ก็ กระแสตอบรับดีมาก ๆค่ะดีมาก
ดีมากๆเมื่อยแดดยังวะ
ๆ พี่ ๆ สาวสอง พอมาได้ใส่พอคือส่งเมื่อย
พุ่น
โอ้ยพี่น้องมีพอคนดัง
ไปลบกับซุ่มนั่นอยู่พุ่น
ถ่ายรูปแล้วถ่ายคลิปต่อ
เป็นยังไงวันวันฝนตกเป็นยังไง เก็บของไม่ทันเลย
เก็บของไม่ทันค่ะ
หนูวัชราพรสอง
ปาด
พี่ๆรีบเก็บของช่วยแล้วก็
ฉายาผีเสื้อสมุทร
เต็นท์ก็เสียหายกันก็ว่ากันว่าสิพาออกไปหาซื้อเต็นท์ค่ะพ่อ
อืม อืม
แม่นค่ะ
หาซื้อเต็นท์
แม่นค่ะ เต็นท์หักหมดเลยมื้อนั้น
ปาด
ตอนที่หนูไลฟ์สดพอดีเลย อยู่ใน
ตาลิตนเนาะ
อยู่ในช่อง
คือพ่อเจะฟังละ
เต็นท์หัก
เออ
ปีนั้นคือกันคือบางที่น่ะ
แต่แต่โชคดีตรงที่ว่าเต็นท์หนูมันเป็นแบบว่า
อืม
มันเป็นตู้ไหมคะแล้วมันมัดกับกับเหล็ก
อืม
แต่บังเอิญว่าเวลาลมมันมาบัดนี้เหล็กมันหัก
เคยเคยเจอเหตุการณ์นี้บ่
ไม่ค่ะ
ไม่เคยเจอ ตกตกใจบ่
ปกติ ถามว่าตกใจไหมมันมันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเคยเป็นหมอลำซิ่งมันก็มีแบบ
อืม อ๋อ
ลมฝนอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นหมอลำซิ่งมันบ่มีเต็นท์เนาะพ่อเนาะแบบว่าเก็บสาดเก็บชุดแล้วก็ขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ย
ใจ แต่ก็ ตกใจแบบนี้ก็ต้องมีรางวัลปลอบใจอะเนาะ
เนี่ย
อ่าหนึ่งพัน
อ้า ว ได้รางวัลปลอบใจ
รางวัลปลอบใจ
ขอบคุณนะคะ
สำหรับ สำหรับรางวัลปลอบใจสำหรับ
ค่าตกใจด้วยนี่
ค่ะ
ค่าตกใจ
ค่า
ค่าตก
เ
ตกใจ
ใจแม่นบ่พ่อ
ออ ค่าตกใจ
เลิศเลิศเลิศ
พอแล้วก็
เนี่ย
วันที่ไม่ได้แสดง วันที่ไม่ได้แสดง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรชดเชยเหรอ
นะครับ ชดเชย
รางวัล
วัน
ขอบคุณ
ชดเชย
ตกใจวันที่ไม่แสดงแล้วก็วันที่เหนื่อย
ค่ะ
เรา
เหนื่อยๆก็ เออก็
เดี๋ยวนะ
รางวัลเหนื่อย
เออวันที่เหนื่อยเหนื่อย
รางวัลเหนื่อย
พ่อ
เหนื่อยเหนื่อย
อันนี้รางวัลชดเชยอันนั้นรางวัลตกใจ
เหนื่อยเหนื่อยแล้วก็
อันนี้เหนื่อย
ได้ข่าวว่าไปบึงกงบึงการก็ เออ
เออว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำคอนเทนต์อยู่อีผากมึง
เอาบอ
อะไรโอ้ย
เอาของคอนเทนต์นี่ไหม
เออ ไปหา
ก็มาขโมยต่อ
ไปหาผัวมึงหน่อยเอ็ดดี้นั่น
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็ค่าเหนื่อยๆค่าขึ้นเครื่องค่าอะไรไปกลับ
ถ้าเหนื่อยๆเออ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
เห็นวันนั้นมีบาดแผลด้วยไม่ใช่เหรอเป็นไร
มีค่ะ เป็น
โอ
รี้บรีบวิ่งมานี่แหละค่ะ รีบวิ่งก็เลยชนกันกับเหล็ก
อืม โอ้เอาเอาเอาให้ปลอบใจอีกปลอบใจ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแผล
ค่าทำแผล เออ
คือให้หนู
วันนั้นเดินทางไกลไหม
ไกลค่ะ
ไกล เดินทางไกลเด้เออ
ฮะ
ก็มีค่าเดินทางไกล
จองตั๋ว จองตั๋วก็ผิดอีกติ
จองจองตั๋วผิดอีก
ฮะ
อันนี้ค่าเดินทางไกลจองตั๋วผิด
อันนี้เดินทางไกล
โอ้โห
เออ
อุ๊ย ขอบคุณนะคะ
เออ จ้า
ได้เงินไปซื้อเต็นท์ใหม่อีหลีบัดนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณ
วันนั้นก็ไปไหว้ยักษ์นางยักษ์ก็ให้โชคพี่น้องอีกเก่าซองกับเป็นทกซองกระถือกอีก
พ่อๆแม่ๆ
เออเท่าไหร่ละเท่าไหร่ละ
ขอบคุณค่ะ ได้ อุ๊ย หนูสั่น
เออมาสั่นอะไร อย่าร้องไห้นะ
ไม่ร้องแล้วค่ะไม่ร้องค่ะไม่ร้องค่ะ
เออไม่ร้องแล้ว อืมอืม
ได้ 7,000 แล้วค่ะขอบคุณนะคะ
เออ ก็ก็น่าจะพอแล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะ
แต่แต่ก็ก็ต้องให้อีกอ่ะเออ
ฮะ เนี่ย
อ่า
โอ๊ย พ่อ
ได้ข่าวว่าวันนี้จะไปไหน ไป
ไปช่วยน้ำท่วมค่ะไปร้องเพลงช่วย
น้ำท่วม
เออ
ทำดีคิดดีก็ต้องมี
น้ำท่วม
รางวัล
รางวัลอ
โอ้
ขอบคุณค่
่า
รางวัลคนทำดี
รางวัลคนทำดี
ะ
คิดดีทำดีก็ต้องมีรางวัลเนี่ยขอให้สู้ๆ
ค่ะ
เฮงๆปังๆ
จ้า
แล้วก็พรุ่งนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดอีก
ใช่ค่ะ
มาร้องเพลงช่วย
มาค่ะ
หาเงินสมทบทุนน้ำท่วมก็ต้องมีรางวัลอีก
อ๋อ โอ้ โห
เนี่ยเห็นไหมล่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ มันก็ต้องมีรางวัลไปเรื่อย
โอ้ยสะออนเด้สะออน
เออ
อุ๊ยขอบคุณนะ
เด้เนาะ
เท่าไหร่อ่ะ
คะ อันนี้ 10,000 บาทค่ะ
โอ
ขอบ้คุณมาก ๆ นะคะ ขอบคุณพ่อ
แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดได้ข่าวว่าจะเดินทางไปบึงกาฬอีก
ๆแม่ๆ
อ่า
ก็ต้องมีรางวัลอีกอ่
แม่
พ่อ
าเอออย่าร้องนะ
ห้าม
ไม่
อย่าร้อง
ร้องไห้
ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
เออร้อง เออ ไปบึงกาฬไปบึงกาฬเสร็จ
เออเออ อ่า
กลับมา
อ่า
ก็ต้องมีรางวัลอีกเอ
ว้า
อ้าวพ่อ
อ อย่าพูดสิ เออ
เออเออเออเลิศเนี่ยอ่า
กลับมาจากบึงกาฬแล้วก็ต้องไปกรุงเทพอีก ก็ต้องมีรางวัลอ่ะ
เนี่ย
โอ๊ย พ่อ ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณพ่อ ๆแม่ ๆนะคะ
หมดแล้วไม่หมดแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
ดีใจน้ำค่ะดีใจ
โอเคค่ะพ่อ
ไปทัวร์กรุงเทพสี่ห้าวันก็ต้องมีรางวัลอีกกลับมาอีกไง เออ
ขอบคุณนะคะ
เออ
อุ๊ย ก็
นี่
เท่าไหร่ละ
พอดีค่ะ ส่วนหนึ่งหนูก็จะแบ่งไปช่วยทำบุญด้วย
เท่าไหร่แล้ว
อันนี้ 5,000
อย่าสั่น
10,000 หนูสั่น หนึ่ง 14,000 บาทค่ะ
อ๋อ เลขไม่สวย เอ้าเอาไปอีกพันหนึ่ง
โอ้
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ อันนี้
เอาเอา
อันนี้พ่อพี่เลขสวย
อันนี้เป็น 10,000
สู้ๆนะหนึ่งหมื่นห้าพันบาทจาก
15,000 บาท
แม่ฮักอุ๋งอิงจากสวิตเซอร์แลนด์
ขอบคุณค่ะ
คือเก่า
ขอบคุณแม่ฮักอุ๋งอิ๋งสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ไว้พรเพิ่นแหน่
ขอบคุณแม่หลาย ๆ นะคะ ที่รักแล้วก็เมตตาน้องหมิวนะคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจพวงมาลัยที่แม่ส่งมอบให้ ขอให้รางวัลที่แม่ให้หนูมามื้อนี้ ขอให้คืนไปหาแม่หลาย ๆ เท่า
อืม
เป็น 10 เท่า 20 เท่า คืนไปเป็นล้าน
ร้อยล้านเท่าอืม
ๆพู้นล่ะ จ้า ขอบคุณหลาย ๆ ขอบคุณกำลังใจจากพ่อ ๆ แม่ ๆ FC น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณพ่อ ๆ แม่ ๆ FC สาวสอง พี่ ๆ นางฟ้าทุกคนพร้อมค่ะ แล้วก็ขอบคุณแอปดี
อืม
ๆ ทั้งยูทูบด้วยนะคะขอบคุณมาก
อืม
ๆ ที่ทำให้หนูได้รู้จักกัน แล้วก็ขอบคุณทุก ๆ ช่องนะคะ ที่ขอบคุณพ่อกานต์ชัยด้วยนะคะ
พ่อก็จะเป็นสะพานบุญให้เรื่อยๆ
ขอบคุณ
ขอให้สู้แล้วก็ตั้งใจแค่นั้นเอง
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เออขอให้เฮงๆ ปังๆคิดดีทำดีต่อไปเอา
สุดยอดเลย
ขอบคุณค่ะ
รวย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 เอาเฮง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 จ้า
ดีใจมากนะคะและผู้ทรง อันนี้ผู้ทรงสาร
ป๊าด
ผู้สงสาร
ผู้ทรงสารได้ผู้ที่แบบ
เออ
ผู้ผู้ใดความภูมิใจที่สุดคือผู้ทรงสาร
ได้ ผู้สงสาร
ใช่ไหม
แม่นี่หลีในความรู้สึกเขาเป็นแบบนั้น
เออ
คน
เออ
มือผู้ให้ย่อมยิ่งใหญ่กว่ามือผู้รับจริงๆ
ใช่ข้อยมีความสุขกว่าเลยถึงแม้ข้อยสิบ่ได้รับแต่ข้อยมีขนลุกเห็นไหมนี่
แม่น แม่นโอ้แม่นอีหลีเออเออเออว่าแล้วบางเออขอมี
ขนลุกเอาข้อยมีความสุขเลย ได้เอามาให้คนนู้นคนนี้มีความสุขนะ
อืมอืมเออ
มันมีความสุขได้ได้รับกว่าอีก
ใช่ ใช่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 มัน
เออ เอาสู้ๆลูก
ความรู้สึกอืม
ขอให้เฮงๆปังๆเรีย
มัน จริงๆความรู้สึกจริงๆ
มาอีกแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะพ่อโนน สวัสดีค่ะ
อ่ามา
พ่อถูกเลขบ่ นั่น มิว มิวโทรหา มิวโทรหาอยู่ มิวโทร มิวบอกผู้จัดการมาเดี่ยวแต่หนูอะเข้าใจว่าแบบ
เออ เออ
ทุกคนน่าจะเห็นเพราะว่าหนูไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลามันออกแบบมันเกือบบ่ายโมงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พยายามทำบุญเยอะๆได้ได้ได้โชคมาก็ทำบุญไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
มันมันสิเป็นอ่าเขาเอิ้นว่าได้โชคก็สิเป็นอันทุกขลาภเนาะก็ทำบุญไปเรื่อยเจอวัดไหนเจอคน
จ้าจ้าแม่นแม่นเฮ็ดบุญไปนำ อืม
ขอทานหรือหยังก็เฮาก็ให้ไปร้อยสองร้อยมันจะเป็นมันจะเป็นผลบุญต่อเรา มันจะสร้างบุญไปเรื่อยๆมันเติมเติมบุญ
มันก็ตื่มกันมันตื่มบุญเพิ่นว่า
อ่า โอเค สู้ๆลูก
ขอบคุณนะคะ
จ้า
จ้ามัน
จ้าจ้าขอให้เฮงๆ
พอดี
มัน
ปัง
พอดีได้เงินเมือบ้านค่ะ
ปังครับ
ไปไปขนย้ายหมาน้อยอยู่เรือน
ๆเออ ก็นั่นล่ะ นั่นเห็นบ่ล่ะ
น้ำท่วม
เออเออเพิ่นว่าน้ำกำลัง
โชคดีโชคดีขอบคุณ
น้ำท่วม
ขึ้นทางนั้นอีหลี
ขอบคุณแม่ฮักอุ๋งอิงจากสวิตเซอร์แลนด์ด้วย
ขอบคุณแม่ฮักอ่า
จ้า
อุ๋งอิ๋งสวิตเซอร์แลนด์นะคะขอบคุณมากๆ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อยู่ดีมีแรงอยู่นำลูกๆมั่น
มันหมานอีกเด้อบอกเลยนะ
ๆ อีกเด้อค่ะแม่
เอาเวกปังปังๆลูกปังปังๆ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม สุดยอด สุดยอด วันนี้ก็มาเซอร์ไพรส์นางยักษ์นะครับ วันนี้มีคนเหมาหรือยังเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
อุ้ยบอกแต่ลิตนเนาะไม่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่ป่ายเต็มอยู่พุ่นนะ
ฮะ เงินเขาเจ้าแม่ง
บิวตี้อุงอิง อันนี้อะไรต้นหลิว ต้นหลิวเอ็มร้อยห้าสิบบวกสปอนเซอร์ โอ้อันนี้กาแฟ เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับนะครับผม